ครับ อันนี้ก็เรียกพิธีกันบ้าน วัดเหล่าหลวงอุดมธรรมนะครับ เป็นอีกพิธีหนึ่งที่นะครับ ชาวบ้าน ได้ทำเสพเป็นประเพณีมา <laughs> พระอาจารย์ต้นนะครับ ได้เมตตานะครับ มาทำพิธี นะครับ
ลบรถให้รถผู้เช่าลงแรงมาก่อน พูดเราไปขับรถพูดละ มาก่อนน้องมาก่อนมาพี่เลยมาพี่เลย
บอดเอิ้นผัวมึงหนีแน่บอด
แรงส่งออกมาเลยไปขับรถมา ไปตั้งลำมาไหมเออ
นั่งยองๆบ่ได้จะสิเฮ็ดจังได
เรียกพิธีอะไรก็
ลงหนังว่าเอาลงนะ
เป็นพิธีอะไร กันบ้าน
ที่กันบ้าน
กันบ้านเนาะ
เออกันบ้าน
เป็นพิธีกันบ้าน
กันบ้าน
อ๋อครับ พระอาจารย์ต้นนะครับท่าน พาชาวบ้านนะครับ ทำพิธีกันบ้านสมัยโบราณ
ไปไปให้มา
ทำทำบ่อยทำเกือบทุกปีใช่ไหมโอ้ครับทำทุกปี
ทุกปี
นี่จะเป็นก่อก่อเจดีย์ทราย ก่อพระเจดีย์ทราย เป็นพิธีโบราณนะครับกันบ้าน
มันไก่วัดเนาะ
บ้านเรากุดนะครับ
หมาว่าจังเป็นป่าเป็นปันหนังเขาจะทำหน้าหรอก
ชาวบ้านมาเยอะเลยนะครับเยอะเลย มาทำทุกปีครับ กันสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่หมู่บ้านนะครับเป็นประเพณีโบราณที่ทำทุกปี
ให้ลูกเนาะ
ชาวบ้านกำลังมา สาธุ
อิสานรัสมิงพระพุทธคุณังอิสานรัสมิงพระธรรมเมตังอิสานรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมอาคันโตสุราคันโตยันนัง อิเมนาอุเทเสนาจักขิปะหังสุระเบเทวตังอุปาทาเทระนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมัง
เป็นประเพณีโบราณนะครับที่บ้าน
ยะถาสโตวะเววะเว
เราพุทธ ครับตำบลนาโพที่ทำมาทุกปีนะครับ
มาลาลาบันตุโนกาสังกาตุญญาวิ
กันสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่หมู่บ้าน
โสธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจก
นะครับ ป้องกันภัยทั้งสิบทิศนะครับ ให้หมู่บ้านไม่มี ภัยอันตรายอันใดๆนะครับ สาธุ
ข้าวคนถึงเหรอ เอ้ยสาระเขาบอกกัน
โอเค